5 มือถือสำหรับสายเกมมิ่งน่าซื้ออัปเดตใหม่ปี 2022 จะมีรุ่นไหนกันบ้างครับ ก่อนไปรับชมคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆเวลาเราอัปเดตนั่นเองนะครับ เมื่อกดแล้วว่าไปรับชมในคลิปนี้พร้อมกันเลยครับ กับผม Dream Up Let's go เริ่มต้นกันที่รุ่นแรกนะครับกับ Realme GT Neo 3 โดยรุ่นนี้ครับให้ขนาดหน้าจอมาอยู่ที่ 6.7 นิ้ว ความละเอียดจะเป็น Full HD Plus แผงหน้าจอเลือกใช้เป็น AMOLED ค่า refresh rate หน้าจอครับให้มาที่ 120 Hz แถมยังครอบทับมาด้วยกระจก Gorilla Glass 5 อีกต่างหาก ซึ่งในด้านของหน้าจอครับบอกได้เลยว่าถ้าเทียบกับ gaming phone นะครับอาจจะเป็นรองอยู่บ้างตัวนี้เป็นลูกครึ่งนะครับจะเรียกว่าลูกครึ่งก็คงจะไม่ได้เพราะว่าเขาไม่ใช่ gaming phone ขนาดแท้แต่สามารถเล่นเกมได้ดีแล้วก็สเปคเนี่ยไม่แพ้พวก gaming phone เลยก็ว่าได้นะครับส่วนในด้านของการทำงานจะรันมาด้วย Android 12 ครอบทับด้วย Realme UI เวอร์ชัน3.0 ชิปเซ็ตหรือ CPU เลือกใช้เป็น MediaTek Dimensity 8100 5G Octa Core CPU เลือกใช้เป็น Mali G610 MC6 ซึ่งในด้านของการใช้งานต่างๆนะครับตัวนี้เนี่ย CPU ผมเคยใช้มาก่อนแล้วนะครับบอกได้เลยว่าเร็วแล้วก็แรงมากๆเขารองรับเครือข่าย 5G ด้วยสำหรับใครนะครับที่อยากจะได้ gaming phone หรือว่าอยากจะได้มือถือที่เอาไปเล่นเกมใช้งานเครือข่าย 5G ด้วยเนี่ยตัวนี้ถือว่าตอบโจทย์เช่นเดียวกันนะครับส่วนในด้านของเรื่องกล้องครับก็ไม่น้อยหน้าเช่นเดียวกันนะฮะจะให้กล้องหลังมา 3 ตัวนะครับเป็นแบบ Triple Camera ตัว main หลักเนี่ย50 ล้านพิกเซลนะครับมีการกันสั่นแบบ OIS อีกด้วยบวกมาด้วยเลนส์ Ultra Wide 8 ล้านพิกเซลแล้วก็เลนส์ macro อีก 2 ล้านพิกเซลขึ้นชื่อว่าเป็น Realme นะครับการถ่ายภาพต่างๆเนี่ยเป็นมาตรฐานของเขาไว้อยู่แล้วนะครับกล้องหน้าเนี่ยจะให้ความละเอียดมาอยู่ที่ 16 ล้านพิกเซลนั่นเองลำโพงนะครับรุ่นนี้จะให้มาเป็นลำโพงคู่แบบสตูดิโอนะครับการรองรับต่างๆมีมาให้ครบครับพอจะเป็น USB Type C ครับแจ็ครูหูฟัง 3.5 เนี่ยโดนตัดออกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองแบตเตอรี่นะครับรุ่นนี้จะให้ความจุมาอยู่ที่ 5,000 มิลลิแอมป์ครับพร้อมกับชาร์จเร็วอีก 80 วัตต์ซึ่งทาง Realme เขาเคลมมาว่าจาก 0 ถึง 100% ใช้เวลาชาร์จเพียง 32 นาทีเท่านั้นเองนะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยอย่างที่บอกไปว่าเขาไม่ใช่ gaming phone ขนาดแท้นะครับน่าจะเล่นเกมได้ลื่นแล้วก็สบายมากๆเลยนะครับส่วนในด้านของราคานะครับเจ้าตัว Realme GT Neo 3 ตัวนี้เนี่ยเปิดตัวมาในไทยสักพักหนึ่งแล้วนะครับจะเป็นความจุที่แรม8 GB นะครับ storage จะเป็น 256 ราคาเปิดตัวจะอยู่ที่ 18,999 บาทนั่นเองนะครับ อันดับถัดมาครับกับ Poco F4 GT ตัวนี้ครับจะให้ขนาดหน้าจอมาอยู่ที่ 6.67 นิ้ว ความละเอียดจะเป็น Full HD Plus แผงหน้าจอเลือกใช้เป็น AMOLED ค่า refresh rate หน้าจอครับให้มาที่ 120 Hz ด้วยกัน แถมตัวนี้ครับยังครอบทับมาด้วยกระจก Gorilla Glass Victus อีกด้วย เรียกได้ว่าตัวนี้นะครับใช้กระจกแบบใหม่ล่าสุดเลยนะครับในด้านการทำงานจะรันมาด้วยกับ Android 12 ครับครอบทับมาด้วย MIUI หรือว่า MIUI นะครับเวอร์ชัน13 ชิปเซ็ตเนี่ยตัวนี้เลือกใช้เป็น Qualcomm Snapdragon 8 Gen 1 นั่นเองนะครับซึ่งตัวนี้ยังไม่ใช่ตัวอัปเกรดที่เป็น 8 Plus Gen 1 นะครับเป็นแค่ Snapdragon 8 Gen 1 นะ GPU ตัวนี้เลือกใช้เป็น Adreno นะครับ730 ซึ่งตัวนี้บอกได้เลยว่าแรงมากๆนะครับแต่ว่าก็มีข้อสังเกตอย่างที่ผมบอกไปในด้านของการจัดการความร้อนนั่นเองรองรับเครือข่าย 5G ด้วยนะครับส่วนในด้านของเรื่องกล้องนะครับจะให้กล้องหลังมา 3 ตัวนะครับตัว main หลักเนี่ย 64 ล้านพิกเซลบวกมาด้วยนะครับกับเลนส์ Ultra Wide 8 ล้านพิกเซลเลนส์ macro อีก 2 ล้านพิกเซลนะครับส่วนกล้องหน้าเนี่ยให้ความละเอียดมาอยู่ที่ 20 ล้านพิกเซลตัวนี้นะครับเขาพยายามจะทำให้เป็นมือถือที่ตอบโจทย์ทุกสายทุกไลฟ์สไตล์นะครับรุ่นนี้เนี่ยจะเด่นในด้านของการเล่นเกมแล้วก็การใช้งาน CPU หนักๆไปเลยนั่นเองนะฮะลำโพงนะครับตัวนี้เนี่ยจะให้ลำโพงคู่แบบสเตอริโอนะครับจูน by JBL นั่นเองแต่ว่าจะให้ลำโพงมาถึง 4 ตัวด้วยกันใครนะครับที่ชอบลำโพงแบบลั่นๆดังจัดๆนะครับตัวนี้ตอบโจทย์เลยพอร์ตการเชื่อมต่อจะเป็น USB Type C แจ็คหูฟัง 3.5 ไม่มีเหมือนกันนะครับในด้านของแบตเตอรี่เนี่ยจะให้ความจุมาอยู่ที่ 4,700 มิลลิแอมป์นะครับพร้อมกับชาร์จอีก 120 วัตต์นะครับเขาเนี่ยเคลมมาว่าจาก 0 ถึง 100% ใช้เวลาชาร์จเพียง 17 นาทีเท่านั้นนะครับซึ่งบอกได้เลยว่าเร็วมากๆนะครับส่วนตัวผมเคยใช้ชาร์จเร็วของเขาอยู่นะครับ120 วัตต์เนี่ยถือว่าเร็วจัดเลยนะครับซึ่งตัวนี้ก็มีวางจำหน่ายในไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็จะเป็นความจุที่ RAM 12 GB Storage เนี่ยจะเป็น 256 นะครับราคาจะอยู่ที่ 29,999 บาทณตอนเปิดตัวนะครับเพราะว่าตัวนี้ครับเปิดตัวไปในช่วงเดือนพฤษภาคมในปีนี้นี่เองนะครับ มาต่อกันที่อันดับถัดมาครับ อันดับนี้เนี่ยอาจจะไม่ใช่ตัวที่เปิดตัวใหม่ในปีนี้นะครับ ยังน่าสนใจแล้วก็ยังน่าซื้ออยู่นะครับ นั่นก็คือเจ้าตัว Lenovo Legion Duel 2 ครับ ตัวนี้ให้ขนาดหน้าจอมาอยู่ที่ 6.92 นิ้ว ความละเอียดจะเป็น Full HD Plus แผงหน้าจอเลือกใช้เป็น AMOLED ค่า refresh rate หน้าจอให้มาที่ 144 Hz กันเลยทีเดียวนะครับ แถมยังครอบทับด้วยกระจก Gorilla Glass 5 ในด้านของหน้าจอเนี่ยอย่างที่บอกไปครับว่า Gaming Phone ส่วนใหญ่ค่า refresh rate ขั้นต่ำเนี่ย 144 Hz อยู่แล้ว ซึ่งตัวนี้ก็ถือว่าทำได้ดีนะครับ ในด้านของการทำงานตัวนี้ยังจะรันมาด้วยกับ Android 11 อยู่นะครับ เนื่องจากว่าเปิดตัวมาในช่วงปี 2021 นั่นเอง ครอบทับครับมาด้วย ZUI เวอร์ชัน12.5 ชิปเซ็ตครับเลือกใช้เป็น Qualcomm Snapdragon 888 5G Octa Core CPU เลือกใช้เป็น Adreno 660 นั่นเอง ซึ่งเอาจริงถามว่ามีผลกับการเล่นเกมไหมก็มีผลบ้างนะครับ แต่ว่าก็อย่าลืมนะครับว่ามือถือที่เปิดตัวมาสักพักหนึ่งแล้วเนี่ยก็จะมีราคาที่ drop ลงไปนั่นเองนะครับ มาดูในด้านของเรื่องกล้องกันบ้างครับ กล้องหลังตัวนี้ให้มา 2 ตัวนะครับ ตัว main หลักเนี่ย 64 ล้านพิกเซลบวกมาด้วยเลนส์ ultra wide ครับ 16 ล้านพิกเซลนั่นเอง ส่วนในด้านของกล้องหน้าครับ ตัวนี้จะเป็นกล้องหน้าแบบ pop up นะครับ ตัวนี้จะให้ความละเอียดมาอยู่ที่ 44 ล้านพิกเซลเลย ก็จะเป็น pop up ด้านข้างด้วย เวลาเล่นเกมเนี่ยจะสามารถทำให้เรา stream เกมแล้วก็เห็นหน้าเราไปด้วยได้นั่นเองนะครับ ลำโพงก็จะเป็นลำโพงคู่แบบสเตอริโอนะครับ พอร์ตการเชื่อมต่อ USB Type C แจ็คหูฟัง 3.5 โดนตัดออกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แบตเตอรี่นะครับจะให้ความจุมาอยู่ที่ 5,500 มิลลิแอมป์ครับ พร้อมกับชาร์จเร็วอยู่ที่ 65 วัตต์นะครับสำหรับเจ้าตัวชาร์จแบบเดียวๆนะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยมีเทคโนโลยีแบบชาร์จคู่นะครับ ชาร์จสูงสุดได้ที่ 90 วัตต์เลย เขาเคลมมาว่าจาก0ถึง 100%ใช้เวลาชาร์จเพียง 30 นาทีเท่านั้นนะครับผม ความดีความงามของเขาคืออะไรก็อย่างที่บอกไปครับ อันดับแรกคือกล้องหน้า pop up ครับ อันดับที่ 2 ก็คือการดีไซน์ที่โฉบเฉี่ยวสมกับเป็น gaming phone นะครับ แล้วก็มีปุ่ม RL นะครับ หรือว่าปุ่ม Air Trigger นั่นเอง ในด้านของราคานะครับ จริงๆ ตัวนี้เนี่ยเปิดตัวมาในปี 2021 อย่างที่ผมบอกไปนะ เดี๋ยวผมขออนุญาตบอกแค่ราคารุ่นเริ่มต้นนะครับ ก็คือ RAM 12 GB ครับ Storage 128 ราคาตอนเปิดตัวอยู่ที่ 22,990 บาทนะครับ ในปัจจุบันอาจจะเห็นราคาเจ้าตัวนี้เนี่ยลดลงไปอยู่ประมาณหมื่นปลายๆก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งบอกได้เลยว่าหมื่นปลายๆกับมือถือ gaming phone ตัวนี้เนี่ยถือว่าคุ้มมากๆนะครับ มาต่อกันที่อันดับถัดมานะครับกับ ZTE Nubia Red Magic 7 นั่นเอง ตัวนี้ครับจะให้ขนาดหน้าจอมาอยู่ที่ 6.8 นิ้ว ความละเอียดจะเป็น Full HD Plus แผงหน้าจอเลือกใช้เป็น AMOLED ค่า refresh rate หน้าจอครับให้มาที่ 165 Hz กันเลยทีเดียว แถมยังครอบทับมาด้วยกระจก Gorilla Glass 5 อีกด้วย ตัวนี้เนี่ยข่มขู่แบรนด์อื่นๆ ด้วยการให้ค่า refresh rate มาสูงถึง 165 Hz เป็นตัวตั้งต้นด้วย ซึ่งในด้านของการทำงานของเขาเนี่ยก็จะรันมาด้วยกับ Android 12 นะครับครอบทับมาด้วย Red Magic UI เวอร์ชัน5.0 CPU หรือ chipset เลือกใช้เป็น Qualcomm Snapdragon 8 Gen 1 Octa Core นะครับ GPU เลือกใช้เป็น Adreno 730 ตัวนี้ยังไม่ใช่เจ้าตัว Snapdragon 8 Plus Gen 1 นะ แต่ว่าประสิทธิภาพเนี่ยก็ไม่ต่างกันมากสักเท่าไหร่นะครับ จะเป็นในด้านของการจัดการความร้อนซะมากกว่านะ ในด้านของเรื่องกล้องเนี่ยให้กล้องหลังมา 3 ตัวนะครับ เป็นแบบ Triple Camera นะ ตัว main หลัก 64 ล้านพิกเซลครับ บวกด้วยเลนส์ Ultra Wide 8 ล้านพิกเซล แล้วก็เลนส์ macro อีก 2 ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหน้าครับให้ความละเอียดอยู่ที่ 8 ล้านพิกเซลนั่นเอง ซึ่งกล้องตัวนี้นะครับถามว่าพอใช้ในระดับไหนส่วนตัวผมถือว่าเขาให้ความละเอียดมาเยอะดีนะครับ แล้วก็ผมเนี่ยเคยใช้ Red Magic มาสักพักหนึ่งด้วยนะ ถามว่ากล้องเป็นยังไงบ้าง ส่วนตัวผมถือว่าเขาไม่ได้เน้นมากนะครับ อาจจะเน้นในด้านของเรื่องอื่นซะมากกว่า ลำโพงก็จะเป็นลำโพงคู่แบบสเตอริโอนะครับ พอร์ตการเชื่อมต่อเป็น USB Type C แจ็ครูฟัง 3.5 ยังมีมาให้เหมือนเดิมเลยนะครับ ส่วนในด้านของแบตเตอรี่จะให้ความจุมาอยู่ที่ 4,500 มิลลิแอมป์นะครับ มาพร้อมกับชาร์จเร็ว 120 วัตต์นะครับเขาเคลมมาว่าจาก 0 ถึง 100%ใช้เวลาชาร์จเพียง 17 นาทีเท่านั้น มาดูในด้านของราคากันบ้างดีกว่านะครับ ตัวนี้เนี่ยเปิดตัวในไทยนะครับในช่วงต้นปีนี้นี่แหละ จะมีทั้งหมดหลายความจุเลยนะครับ เอาเป็นความจุเริ่มต้นก็แล้วกันนะครับ แรม 12 กิกนะครับ storage 128 ราคาเปิดตัวมาจะอยู่ที่ 24,990 บาทกันเลยนะครับ แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยผมเห็นเขาวางจำหน่ายอยู่ที่ 21,000 กว่าบาทก็สามารถซื้อได้แล้วนะสำหรับใครที่มองหาแบบว่า gaming phone ดีๆนะครับราคาคุ้มๆสักตัว ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่น่าสนใจเหมือนกันนะครับ และแล้วก็มาถึงตัวสุดท้ายนะครับหรือว่าอันดับสุดท้ายของเราก็คือ ASUS ROG Phone 6 นั่นเอง ซึ่งตัวนี้ครับขึ้นชื่อว่าเป็น Gaming Phone ที่เป็นตัวท็อปแล้วก็เป็นตัวที่แรงที่สุดในท้องตลาดนะครับส่วนตัวผมถือว่ามันไม่ได้แรงที่สุดนะแต่ว่าคนให้ความสนใจแล้วก็ชื่อชั้นของแบรนด์นะครับเนื่องจากว่าเขาทำมานานแล้วนะครับทำให้คนเนี่ยไว้ใจซะมากกว่านะรุ่นนี้จะให้ขนาดหน้าจอมาอยู่ที่ 6.78 นิ้ว ความละเอียดจะเป็น Full HD Plus แผงหน้าจอเลือกใช้เป็น AMOLED ค่า refresh rate หน้าจอครับให้มาที่ 165 Hz กันเลยทีเดียวแถมยังครอบทับมาด้วยกระจก Gorilla Glass Victus อีกด้วยในด้านของหน้าจอครับผมก็คงไม่ต้องพูดอะไรเยอะแยะมากมายนะครับสเปคของเขาที่ให้มาเนี่ยเป็น gaming phone ที่ไม่น้อยหน้าแบรนด์อื่นๆเช่นกันนะครับตัวนี้ครับจะรันมาด้วยกับ Android 12 นะครับชิปเซ็ตเนี่ยเลือกใช้เป็น Qualcomm Snapdragon 8 Plus Gen 1 Octa Core นะครับ GPU เลือกใช้เป็น Adreno 730 นั่นเอง ซึ่งอย่างที่บอกไปครับว่า CPU ตัวนี้ครับแรงที่สุดในบริษัท Qualcomm แล้วก็ว่าได้นะสำหรับ CPU ที่เป็นมือถือนะบอกได้เลยว่าใครที่ใช้ชิปเซ็ตตัวนี้นะครับไม่เป็นเรือธงก็ต้องเป็น gaming phone ที่สเปคดุๆนั่นเองนะครับแต่ว่าในปัจจุบันเนี่ยเปิดตัวในไทยก็จะมีเจ้าตัว ROG Phone 6 ปกตินั่นเองนะครับส่วนในด้านของเรื่องกล้องนะครับจะให้กล้องหลังมาทั้งหมด 3 ตัวนะครับตัว main หลัก 50 ล้านพิกเซลบวกมาด้วยเลนส์ Ultra Wide 13 ล้านพิกเซลแล้วก็เลนส์ macro อีก 5 ล้านพิกเซลส่วนกล้องหน้าครับให้ความละเอียดอยู่ที่ 12 ล้านพิกเซลนั่นเองลำโพงจะให้ลำโพงคู่แบบสเตอริโอมานะครับพอร์ตการเชื่อมต่อเป็น USB Type C แจ็คหูฟัง 3.5 ยังมีมาให้เหมือนเดิมนะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยตัวนี้นะครับก็ยังมีปุ่ม RL นะครับหรือว่าปุ่ม Air Trigger แถมมาให้อยู่นะครับและที่สำคัญเลยตัวนี้นะครับบอกได้เลยว่า Accessory เขาเยอะมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นจอยแยกต่างหากนะครับหรือว่าจะเป็นพัดลมที่เป็นเคสโดยตัวเลยนะครับแล้วก็มีไฟ RGB ด้านหลังตัวนี้เป็นจุดขายของเขาเลยก็ว่าได้นะครับโอเคมาดูในด้านของแบตเตอรี่กันดีกว่าครับตัวนี้จะให้ความจุอยู่ที่ 6,000 มิลลิแอมป์ครับพร้อมกับชาร์จเร็วอีก 65 วัตต์นะครับซึ่งเขาเคลมมาว่าจาก0ถึง 100% ให้เวลาชาร์จอยู่ที่ 42 นาทีนั่นเองอาจจะมองว่าเฮ้ยทำไมชาร์จเร็วมันน้อยไปหรือเปล่านะครับก็ส่วนตัวผมก็มองอย่างนั้นเหมือนกันนะครับแต่ก็อย่างว่านะครับหลายๆแบรนด์ก็จะมีข้อดีแล้วก็ข้อสังเกตที่แตกต่างกันออกไปเนาะมาต่อกันที่ในด้านของเรื่องราคากันดีกว่าครับตัวนี้มีทั้งหมด 2 ความจุด้วยกันนะครับแต่ว่าผมจะพูดถึงความจุเริ่มต้นก็แล้วกันความจุเริ่มต้นครับจะเป็น RAM 12 GB Storage 256 ครับราคาอยู่ที่ 28,990 บาทซึ่งอีกความจุหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้น insert ตามนี้เลย เป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับรวม 5 มือถือสำหรับสายเกมมิ่งน่าซื้อและก็อัปเดตใหม่ปี 2022 คุณผู้ชมคิดเห็นยังไงกับมือถือรุ่นไหนชอบรุ่นไหนเป็นพิเศษ สามารถคอมเมนต์บอกผมไว้ข้างล่างได้เลย และก่อนจากกันคลิปนี้ครับอยากจะฝากคุณผู้ชมช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดลูกกระดิ่งติ๊งๆเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆเวลาเราอัปเดตนั่นเองนะครับเมื่อกดแล้วนะครับฝากของช่องทางอื่นๆของช่องเราด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook Instagram Twitter TikTok หรือจะเป็นเว็บไซต์ sixtester.com ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับฝากติดตามทุกช่องทางเลยนะครับสำหรับวันนี้ผมดรีมแนลก็ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้า See you again ทุกคนละกัน.